สวัสดีครับ ในส่วนถัดมานี้จะเป็นเรื่องของ NDVI อยู่นะฮะ แต่เน้นเรื่องของการเขียน BAND MATH นะครับ เราไม่ใช้สูตรสำเร็จรูปแล้ว เพราะว่าถ้าเราเขียน BAND MATH เป็นเราไปประยุกต์กับสมการอื่นๆได้นะครับ ซึ่งอาจารย์จะยกตัวอย่าง สอง เทคนิคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ไปพร้อมกันเลยนะ แต่คราวนี้เราไม่ใช้ Landsat ละ เราจะใช้เป็น Sentinel นะครับ โดยตัวแปรที่ใช้ผ่านดาวเทียม Sentinel นะครับ เราจะใช้สมการชื่อเอา band แรกนะครับ ลบจะใช้คำว่า dot subtract band ที่ สอง แล้วก็ dot divide แปลว่าหาร band แรกนะครับ แล้วก็บวกก็ใช้ dot add band ที่ สอง ก็จะเข้าสู่สมการ NDVI ปกติ ถูกไหมฮะนะครับ ที่เราอธิบายคราวที่แล้วนะครับ ให้นักศึกษาลอง copy code นะครับ ทั้งหมดเลยใน Google Earth Engine ตัวนี้นะครับ ไปแปะลงใน Google Earth Engine นะครับ แต่คราวนี้ใน lab เนี่ยอาจารย์จะเน้นที่คลองหลวงนะครับ มันจะได้เล็กลงนะครับ ก็ไปที่ตัว Google Earth Engine และล้างสคริปต์ก่อนนะครับ แล้วก็วางลง เดี๋ยวอาจารย์ขยายตัวโค้ดให้ดูก่อนนะครับ เริ่มจากนะเราทำความจำทบทวนว่าเราสร้าง point ขึ้นมาเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นคือพื้นที่ที่ปทุมธานีคลองหลวงนะครับ อาจารย์ก็ดึงข้อมูลเลเวลสองก็คืออำเภอ ใส่เข้าไปใน point นะครับ เอา point เนี่ยดึงลงมาปุ๊บ ก็เอา point นี้ไปซ้อนกับอำเภอ ก็จะเก็บไว้ใน study area นะครับนะ study area ก็จะถูกปริ้นออกมาว่ามีชื่ออำเภออะไรนะครับ คราวนี้ก็เซตหน้าจอ Google ข้างล่างเนี่ยให้ตรงกับ Center Object ก็คือ study area ก็มาตั้งค่าวันเดือนปีที่เราจะวิเคราะห์ภาพที่จะเอามาทำ NDVI นะครับ ก็เอา start date ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดือนมกราจนถึงเดือนพฤษภานะครับ เดือนห้า ใส่ศูนย์ก็ได้ไม่ใส่ศูนย์ก็ได้นะ แต่อาจารย์ใส่ให้มันสมบูรณ์หน่อยนะครับ จากสมการที่เราต้องการ NDVI คือต้องการ near infrared นะครับ แล้วก็เอามาลบกันหารด้วย near infrared บวก red นะครับนะถ้าเป็นในกรณีที่เป็น MODIS เราจะใช้ band สุด band หนึ่งนะครับ เป็น red แล้วก็ band สองจะเป็น near infrared อันนี้ที่remark ไว้นะฮะ อาจารย์ modify มาจากสูตรของต่างประเทศนะครับนะคราวนี้เราก็ดึงตัว Sentinel สอง เราต้องไปดูก่อนว่า ตัวเนี้ย copy Ctrl C เอาไปวางไว้ข้างบน near infrared band เลขอะไร แล้วก็ red band เลขอะไรเอาไปดูกันนะครับอ่า Sentinel สอง นะครับ ต้องเช็คให้ตรงด้วยนะครับ นี่ Sentinel เอส ทู เพราะว่าถ้าเราเลือกผิดตัวดูนะครับ อาจจะเลือกผิดตัวตัวล่างนะฮะ มันเป็น เอส ทู แต่มันมีห้อยท้ายด้วย เอส อาร์ ไม่ตรง ไม่ตรงกับโค้ดนี้นะครับ บางทีมันคนละยี่ห้อกันด้วยนะครับ เราก็เลือก band นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเลือก band สี่เป็น red นะครับ band สี่เป็น red แต่ band แปดเป็น infrared เห็นไหมครับ ต้องเอา band แปดตั้ง ลบ dot subtract ใช่ไหมลบนี่ใช้คำว่า dot subtract นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ใส่ไปเลยครับ อ่าแล้วก็เอา Data มาคลิปก่อนด้วยขอบเขตคลองหลวงนะครับ จากคลิปเสร็จปุ๊บ เราก็ตั้งตั้งชื่อเลยครับ นี่นี่วิธีการเขียน BAND MATH นะครับนะก็คือ Data Clip ตัวเนี้ยนะถูกตัดออกมาแล้ว เราก็เลือกเอาเฉพาะ band แปดเก็บไว้ใน band แปดตัวนี้ แล้วก็เอา Data Clip ตัวเดิมนะทำไมต้อง clip อะ clip ให้เหลือคลองหลวงเล็กๆไงให้คลองหลวงเหลือเล็กๆ คลิปก่อน ไม่งั้นมันเอาทั้งประเทศ หรืออาจจะทั้งโลกมา <laughs> ซ้อนกันมันช้า เราเลยจำเป็นต้องคลิปไปเรียบร้อยด้วย study area จาก dataset ชุดบนเนี่ยนะครับ ชุดบนเนี่ยอันนี้คือนี่คือแผนที่ทั้งปทุมหรืออาจจะทั้งโลก ถูกคลิปด้วย study area ก็จบแล้ว โดยเอามาทำเป็น median ก่อนนะครับ มันถึงจะทำได้ด้วยคำสั่งนี้นะครับ พอคลิปเสร็จปุ๊บก็เก็บไว้ใน dataset clip ซึ่งประกอบด้วยทุก band band หนึ่งถึง band สิบสอง แล้วก็เลือกไอ้โทษทีไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวขอไปเช็คอีกทีนะครับ เดี๋ยวบอกผิดนะครับ อันนั้นมัน Landsat มันมี band หนึ่งถึงอ่า band สิบสองนะครับของ Sentinel นะครับอ่านะครับ เราก็ set band แปดให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราพิมพ์เปลี่ยนปุ๊บ มันก็จะไป select จากฐานข้อมูลตรงนั้นนะเอามาแปะไว้นะเพราะฉะนั้นเราก็ใส่ N D V I method ก็คือที่จะที่อาจารย์พูดถึงก็คือ BAND MATH ทำยังไงให้มันกลายเป็นตัว A ลบ B หารด้วย A บวก B นี่ไง สูตรของมันนะครับ ก็คือเอา band แปดนะก็คือตัวนี้นะครับ ที่บรรทัด สามสิบหก มาแปะวางไว้ก่อน แล้วก็จุด subtract ก็คือเครื่องหมายลบ เครื่องหมายลบนี่ใช้คำว่า dot subtract ลบด้วย band สี่นะครับ ใส่วงเล็บไว้ แล้วก็ทั้งหมด dot divide ก็คือหาร มันจะทำทีละ step หารต้องวงเล็บเปิดละนะครับ แล้วเอา band แปดใส่เข้าไป band แปดก็คือ A แล้วก็ dot add ด้วย band สี่อ่า อย่างนี้ก็ได้นะครับนะเทคนิคการใส่วงเล็บได้หมดนะครับ เราก็จะเอามาเก็บไว้ในหักลบกันเรียบร้อยนี่คือ N D V I แล้วก็จะกลายเป็น N D V I method สอง method สอง นะครับ คราวนี้ก็ต้องเซตสีเนาะหรือเราจะใช้ N D V I palette ก็ได้นะของเขานะฮะ N D V I palette ก็ได้ หรือ N D V I Viz ก็ได้นะครับนะครับ แต่ถ้า Viz เนี่ยคุณต้องใช้ code ตรงนี้อ่าโอ้มานั่งเขียนเยอะแล้วนะนะอันนี้เราก็เอามาแสดงผลเลยครับ ถ้าอันนี้ก็คือเอาต้นฉบับมา Data Clip band แปด band สี่ band สาม นะครับนะส่วนตัวนี้ก็คือเอา N D V I method มา แล้วเอา N D V I Viz นะแล้วตั้งชื่อว่า N D V I BAND MATH ก็ได้หรือ method ก็ได้แค่นี้เอง เดี๋ยวเราลองรันดูเลยนะพอเรารันเสร็จมันก็ขยายหน้าจอซูมเข้ามาให้เราเองอัตโนมัตินะครับเพราะเราตั้งค่าเซตข้างบนแล้วนะนี่ set center up set center object นะครับมาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับเอมันก็จะบอกรายละเอียดที่เรา print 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 มา print พื้นที่ศึกษา print band mat นะครับ แต่คราวนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าตรงไหนเท่าไหร่เราก็ inspector ไปจิ้มนะตรงไหนที่พืชพันธุ์เยอะๆมันก็จะแดงสดหน่อย หรือพูดง่ายภาคคลองหลวงเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีป่าไม้นะแต่มันเป็นต้นกล้วยนะคุณก็จะเห็นกล้วยเยอะหน่อย ตรงไหนที่แบบคลอโรฟิลสูงๆนะมันจะออกแดงสดๆเลื่อนๆเลย เดี๋ยวอาจารย์จะลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ตรงแถวๆเนี้ยนะจากภาพนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะแดงจ๋าเลยเนี่ย เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะครับให้มันโหลด N D V I ขึ้นมาด้วยคู่กันอืมเนี่ยสดเลยเห็นไหมครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ พิกเซลมันก็จะทะลวงทุก band ที่ปรากฏตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น band นี้ band นี้นะ แล้วก็ N D V I เท่านี้นะขณะเดียวกันถ้าเป็นพวกแหล่งน้ำนี่นี่แถวพระรามเก้าอาจารย์ลองคลิกลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอ เห็นไหมติดลบ ถ้าเป็นน้ำนะแม่น้ำนะจะติดลบนะเพราะนั้นตรงไหนมีพื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยค่าจะติดลบ แต่เข้าใกล้ศูนย์แหละ แต่ค่าออกไปทางลบเยอะหน่อยนะครับโอเคนะลบหนึ่งลบจุดหนึ่งเงี้ยเป็นต้นก็ไม่ยากนะครับ BAND MATH แบบที่หนึ่งคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูอีก BAND MATH อีกแบบหนึ่งนะครับ BAND MATH แบบที่สองหลักการเดียวกันก็คือเนี่ยจะใช้เขียนเอาเอาเอาชุดข้อมูลมาทำ dot expression และใส่สมการให้มันเลย เช่น a ลบ b หารด้วย a บวก b ใส่ตัวแปรอย่างนี้เลยครับ หรือมี c ด้วย หรือมี d ด้วย ใส่เข้าไป หรือมีค่าคงที่คูณเข้าไปด้วย ใส่เข้าไปใน expression ภายใต้เครื่องหมายอัญประกาศอ่าง่ายเลยกันนะเนาะคราวนี้คุณก็ต้องบอกว่า a a คือ band อะไร select band มา B คือ band อะไร ก็ select band มาเห็นไหมนะครับ พอ select เสร็จปุ๊บนะครับ ทั้งหมด data clip เนี่ยก็จะอยู่ภายใต้ expression เนี่ยก็จะถูกเติมเปลี่ยนชื่อเป็น band ใหม่ แล้วก็ตั้งชื่อ band property ว่า N D V I เห็นไหมแล้วก็ไปใส่ในตัวแปรชื่อ N D V I method สามอ่าเนี่ยเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ copy โค้ดใหม่ไปสร้างไฟล์ใหม่เลยนะ ตัวเนี้ยเพื่อมาศึกษาตัวสมการชุดใหม่ ซึ่งเป็นผลลัพธ์ก็เหมือนกันนะครับ ตัวเดียวกันเพียงแต่เปลี่ยนรูปแบบนะเพราะฉะนั้นคุณต้องศึกษาทั้งสองรูปแบบว่าชอบแบบไหน อันนี้ก็เป็น N D V I คุณก็เซฟไว้เนาะอาจารย์ก็ไม่เซฟหรอกเคลียร์เพราะว่ามีไว้เยอะแล้วนะเต็มด้านซ้ายหมดแล้วนะครับอ่ะมาศึกษากันนะเหมือนเดิมใช้พิกัดจุดนะกรองให้เป็นเลเวลสองคืออำเภอ ตรงนี้จะเขียนจังหวัดก็ช่างมันใช่ไหมเออนะครับ set start set finish ของภาพ แล้วก็เอา Data มาใส่ start กับ finish ตรงนี้เห็นไหม study area ก็คือคลองหลวง Sentinel ทู เหมือนเดิม เอส ทู เก็บไว้ใน Data set โดยทั้งหมดนี้จะถูกทำ median ก่อนใส่ Data set คือเอาค่ามาเฉลี่ยกันก่อนนะครับ แล้วเอา Data set เนี่ยมาคลิปให้เหลือเฉพาะคลองหลวงอ่าเพราะฉะนั้นคลองหลวง Data Data clip เนี่ยก็จะมี สิบสอง band เหมือนเดิม แต่เพียงแต่ขนาด size box เล็กลงอ่ะก็ปริ้นดูได้นะครับ มันก็สั่งปริ้นไปเนาะอ่ะคราวนี้เราก็มาเข้า expression แบบสอง คือเอา Data clip ข้างบนตัวเนี้ยที่ตัดแล้ว ให้มันเล็กลงมันจะได้ประมวลผลเร็ว และใส่ dot expression แล้วใส่วงเล็บเปิดนะครับ และอัญประกาศ single quote แล้วก็ใส่ตัวแปรภายใต้ single quote ทั้งหน้าและหลังนะโปรแกรมมันก็จะใส่คอมมาแล้วก็ปีกกา ภายใต้ปีกกานะครับ แล้วก็มาวงเล็บปิดนะวงเล็บปิดก็จะปิดตรงนี้จนถึงตรงนี้นะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยในภายใต้ตัวแปรปีกกานี้ต้องบอกว่า A คืออะไร B คืออะไร ถ้าคุณมี C คุณก็ enter เพิ่มอีกหนึ่งชุดว่า C คือ band ไหนอ่าแล้วตั้งชื่อใหม่นะเป็น BAND MATH เป็น N D V I เป็น E V I เป็นอะไรเนี่ยสะดวกเลยนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยไม่ต้องมานั่งจำ dot add dot subtract dot divide dot อะไรต่างๆนานาใช้เครื่องหมายเลยคณิตศาสตร์เนี่ยอาจารย์ชอบแนวนี้มากกว่า นะครับแล้วค่อยมาบอกว่า band นี่คืออะไรจบ นะ แล้วก็สร้าง color palette ให้มัน นะครับตั้งค่าต่ำสุดตั้งค่าสูงสุดเคยสอนไปแล้วนะ นะ และเอามาประมวลผลโดย add เป็น N D V I method สามนะครับ อันนี้ลืมแก้นะครับแก้นิดหนึ่ง method สามอ่ะสั่ง run นะครับมาดูผลลัพธ์กันนะครับ ก็คือได้พื้นที่เท่าเดิมแหละนะครับอาจารย์มองแล้วนะครับมีเนี่ย study area เหมือนเดิมอำเภออะไร image เหมือนเดิมนะครับ BAND MATH ตรงเดิมถ้าคุณเอา BAND MATH เทียบกันเนี่ยจริงๆแล้วเท่ากันเลย ถ้าจะเลื่อนไปดูข้างบนเห็นไหมแดงเท่ากันเลยแดงสดตรงนี้ ที่เป็นกล้วยหอม นะปกคลุมเต็มไปหมดเลยพื้นที่ แหล่งน้ำก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราลองคลิกเข้าไปดู อ่าเห็นไหม ได้ จุดห้าเท่าเดิมเลยเดี๋ยวไปดูที่แหล่งน้ำจะได้ใกล้เคียงลบ ลบ เนี่ยตรงเนี้ยลบจุดหนึ่ง อ่าใกล้เคียง เพราะสมการมันชุดเดียวกัน band มัน มันเป็น band ชุดเดียวกัน นะครับพอมันหักลบแล้วมันเท่าเดิมนะครับ โอเค เข้าใจเนาะเพราะฉะนั้นหวังว่า จาก BAND MATH ที่คุณเขียนเองอย่างเนี้ยนะมันจะมีข้อดีคือ นะครับ เราสามารถที่จะเอาไป apply ประยุกต์ BAND MATH ตัวอื่นก็ได้ที่ไม่ต้องเป็น N D V I เนาะอาจารย์คาดหวังว่าคุณจะฝึก เล่น พลิกแพลงสมการ แบบ Big Data แล้วมาใส่สมการของเรา ไม่ว่าจะเป็นนี่ พ้นจาก N D V I ปุ๊บ โอ้โห มีอีกเยอะเลย S R M S R N D V I N D V I แบบ Green O S A V I T D V I นะส่วนใหญ่ใช้ Near Infrared ใช้ Red ใช้ Green ซ้ำๆกันไปมาแค่มีตัวแปรเพิ่มขึ้นนะครับ นะ หรือ G B เป็น Burn Area พวกหาพื้นที่ถูกเผาเออเนี่ยแอบเผาใครแอบเผาฟางข้าวใครแอบเผานาข้าวใครแอบเผาซอตอซัง เนี่ย เนี่ยพวกนี้หาได้หมดเลยนะครับ นี่ นะลองไปดูไปค้นใน paper ดูจะมีเยอะแยะเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันแลบถัดไปครับ